สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Ikq LeBron FamilyFun วันนี้ก็อยู่กับผม อิคคิวคนเดิมนะครับ แล้วก็อยู่กับพ่อก๊อฟนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วรู้ไหมวันนี้ผมจะมาทำอะไรกัน
วันนี้เราก็ต้องทำอะไรเกี่ยวกับเซิร์ฟอีกเช่นเคยใช่ไหมครับ
ใช่ ฮะแล้วดูครับทุกคนผมเพิ่งแปะสติกเกอร์ surfskate เพนนีของผมไปนี่
โอ้โห เอาซะลายเลย เพื่อนๆว่าสวยไหมครับ แปะแบบนี้ ถ้าสวยพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยครับ
วันนี้ผมจะมาโชว์น้องใหม่นั่นเองทุกคนนี
ใช่ วันนี้เราจะมารีวิวน้องใหม่จากแบรนด์
่
ซิกซิก อีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าเราชอบ
ใช่ฮะ
ซิกซิก มากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะบอกเลยไม่เป็นสปอนเซอร์นะครับวันนี้เราจ่ายเอง
อ๋อ แต่ถ้าสปอนเซอร์จะเข้าเข้าได้ไหม
เข้าได้ฮะสามารถโทรติดต่อได้เลยนะครับ ถ้าเข้าได้ก็ดี
ร้ายกาจนักนะ
เนี่ยก็บอกเลยว่าบ้านเราเป็นคนที่ชอบซิกซี่ซิกมากครับก้างปลาแดงก็เป็นซิกซี่ซิกแบบป๊าส่วนก้างปลาสีขาวก็เป็นซิกซี่ซิกของอาแบงค์ส่วนบับเบิ้ลบีก็เป็นซิกซี่ซิกของฮาจิ
โอเคครับ
เอาซะเยอะเลยทุกคนแต่อันนี้จะเป็นซิกซี่ซิกลายไหน เดี๋ยวไปดูกันเลย
อ่าอิคคิวก็ยังไม่รู้นะครับ ต้องบอกก่อนว่า อิคคิวยังไม่รู้เพราะพ่อก๊อฟซื้อมาโดยที่ไม่บอกใครนะครับ นี่
ใช่แล้วผมก็ยังไม่เคยเห็นเลย
แล้วก็ ไม่ได้บอกแม่ด้วยนะ ไม่ได้บอกแม่ด้วย สั่งบอร์ดมา สองพันห้าร้อย แล้วก็สั่ง truck มา สองพัน วันนี้ก็เลยจะให้น้อง อิคคิวมาประกอบให้หน่อย ได้ไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจัดให้ดูเลยครับทุกคนมาแต่ผมว่าก่อนที่ทุกคนจะไปดูเนี่ยคงเดาออกอยู่แล้วว่าผมพูดว่าอะไร อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับทุกคนโอเคถ้ากดแล้วไปดูกันเลยไปวู้วู้ว้าวนี่ว้าวเดี๋ยวเอากล่องออกไปก่อนเดี๋ยววางเข้าเลยฮะนี่ทุกคนนี่วู้วู้อย่างสวยครับทุกคนเนี่ยคือมันเงามากเลยนะครับไม่ได้เงาเพราะอะไรนี่เงาเพราะที่ติด
โอ้
ทักเรานะครับก็นี่ค่ะทุกคนมีทักหน้าทักหลังนี่อันนี้น่าจะเป็นทักหลังนะครับนี่
จะประกอบได้ไหมครับเนี่ย
ฮะน่าจะประกอบได้นะครับนี่อู้อย่างดีเลยอ่ะ
อันนี้ทักอะไรครับเนี่ย
ฮะ
อันนี้ทักอะไรครับ
ทักหน้าทักทักหลังฮะนี่
แล้วถ้าเขาไม่ทักล่ะ
ก็เขาไม่รักไง
<laughs> แสดงว่าเขาไม่มีใครทักคุณเลยใช่ไหม
ฮะ
มีใครทักต่อไหม
ไม่มี
อ้าวเฮ้ยไม่มีใครรักเลยเหรอ
นี่เดี๋ยวพูดพูดแบบเราเรามาประกอบเซิร์ฟก่อนดีกว่า
โอเคครับ
อันนี้ก็เป็นที่รองทักนะครับนี้
แล้วพูดเรื่องความรักไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ผมโฟกัสเรื่องเรียนเสร็จแล้วทุกคนนี่แค่นี้อุปกรณ์เราส่วนล้อก็อยู่นู่น
อืมก็คือ surfskate เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย
เนี่ยแถม
จริงๆมันมีอยู่แค่นี้จริงๆนะฮะ
ใช่และอันนี้ bushing มีอยู่แล้วแต่เราอาจจะเปลี่ยน bushing ทีหลังได้นะคะเพราะอันนี้ bushing เนี่ยสำหรับผู้ใหญ่เลยแหละนี่โอเคเดี๋ยวมาแกะกัน นี่ฮะทุกคนบอกเลยว่าเป็นไม้เมเปิลอย่างสวยเลยนี่เท่มากครับทุกคนนี้แต่อันนี้นะคะผมชอบตรงที่แบบนี่เป็นคลิปเคปมันมันเท่ดีนะครับนี่ติดเท้าด้วยนี่โอเค
โอ้สวยมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ฮะเท่มาก
เอาซะอยากได้
โอ้ยเอาซะอยากเล่นเลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบกันนะครับทุกคนที่ขาดไม่ได้ skate tool โอเค อย่างแรกก็คือเราจะเนี่ยที่รอง truck คือเราต้องหมุนมันออกมาก่อนนะคะเพื่อเอาให้มันเนี่ยใส่เข้าไปตรงข้างบนนี้ตรงรูๆนี่นะคือมันจะมีอยู่ทุก surf เลยนะครับจะมีรูๆนี้นะครับแล้วก็เอาเนี่ยน็อตใส่เข้าไปปึ๊บสี่รู เนี่ยมันก็ใส่ง่ายกว่าที่ผมคิดไว้นะครับก็คือแค่หมุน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 นะครับนี่ นี่ครับทุกคนตอนนี้ข้างหน้าเราก็เสร็จแล้วนะครับนี่หลังจากนั้นเราก็เอานี่ครับแผ่นรอง truck มาใส่ได้เลย
มีรถมาส่งของครับ มา
บ้านเราด้วยครับ
มาทุกวันครับตอนนี้ สปอนเซอร์เข้ามาอีกเยอะๆครับ
ใช่สปอนเซอร์เข้ามาแล้ว ต้องขอบคุณสล็อตบอยนะคะที่ส่งกระเป๋าดีๆมาให้เรานะครับนี่ใส่ surf ได้ดีมากเอาก็กระเป๋าใส่ surf ไงเป็นไงเป็นไงโอเคนะครับถ้าสปอนเซอร์คนไหนอยากเข้ามาก็เราสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเอาไปเก็บก่อนถ้าใครอยากดูอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวต่อ เนี่ยทุกคน
เมื่อกี้เมื่อกี้ตัดเข้าโฆษณาแล้วเมื่อกี้
แต่เมื่อกี้เขาโฆษณาเล็กน้อย
โอเคครับ
เนี่ยทุกคนและอันนี้ก็คือเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม
ทำเหมือนเดิมทั้งสี่ตัวหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับเหมือนสี่ตัวหน้าเลยค่ะทุกคน ปึ๊บเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่แผ่นรองทักได้เลย เนี่ยทุกคนแล้วก็ใส่อันนี้ไปด้วย เนี่ยทุกคนอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนหลังจากนั้นเราก็ใส่ทักเข้าไปนะครับ นี่แล้วก็ทักหลังนะคะทุกคนเฮ้ยอันนี้มันง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะ ก็คือหมุนเทคนิคเดียวกันเลยนะคะก็คือถ้าหมุนทวนเข็มคือเอาออกถ้าหมุนแบบเข้าไปหมุนตามเข็มก็คือเอาใส่มันเข้าไปนะครับแต่เนี่ยทุกคนอันนี้เราก็เอาเอียงไว้นะครับแล้วก็เอาอันนี้นะครับอันเดิมเลยนะครับอย่าเพิ่งเก็บไปนะเราก็เอาติดมานะครับปึ๊บ เอานี้มันกดไว้นะครับแล้วก็ skate tool นะครับด้านนี้นะครับด้านนี้หมุน
มือมือขวาก็คือต้องล็อกไว้เฉยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะไม่ต้องหมุนเลยครับ เราไม่ต้องขันแน่นนะครับเราให้ขันทะแยงมุมนะครับคือถ้าขันแน่นนะครับเดี๋ยวมันจะแบบเขาเรียกว่ายังไงเนี่ยมันจะแบบว่า
เสียสมดุลใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ฝึกนานไหมครับอันนี้
ก็ ถ้าบอร์ดมาถ้าบอร์ดเพื่อนหรือแบบบอร์ดใครอยากให้ทำให้ก็แบบผมก็สามารถทำได้นะแต่ถ้าสปอนเซอร์ยิ่งเข้ามาเข้ามาผมก็แบบจะได้เก่งขึ้นชำนาญขึ้นนะครับ
อีขายเก่ง แต่ถ้าสปอนเซอร์ไม่เข้าจะฝึกยังไง
ก็อาปาซื้อให้
เฮ้ย ตังค์หมดแล้วครับตอนนี้
อ่ะโทษทีโอ้โหชนทักเหมือนกัน
อ๋ออะไรนะ
ชนมันชนทักเล็กน้อยฮะ
อ่าแล้วถ้าชนแล้วไม่ทักล่ะ
ก็เขานิสัยไม่ดี
เฮ้ย
<laughs> คนละอันแล้ววะโธ
อ๋อ
เฮ้ยโคตรดีใจเลยอย่างภูมิใจ
ถือว่าเป็นการประกอบสเก็ต surfskate ด้วยตัวเองเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะอุ้ยอย่างดีด้านหลังก็เหมือนหน้าด้านนะคะทุกคน
ไม่ใช่ด้านหน้า
อ๋อแต่ว่าด้านหน้าเราพอดีลิ้นพลัน
อืม
โอเคนะป๊าป๊าขอภาพเร็วหน่อย นี่ฮะทุกคนตอนนี้ผมก็ประกอบทักเสร็จเรียบร้อยอู้อย่างเท่เลยทุกคนบอกเลยมันเข้ากันดีมากเลยนะเนี่ยว้าวโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการ ใส่สปีดลิงแล้วก็ใส่ล้อกัน
โอเคครับ ทำไมคุณไม่ยกมาตรงนี้ ทำไมไม่ยกมาใกล้ๆกัน อ๋อคุณอาจจะออกกำลังกายเหรอ
เอาเอากำลังกายไง
เนี่ยครับช่างที่ดีต้องเก็บทุกอย่างไว้ที่เดิมนะฮะ
เนี่ยโอ้แต่ผมรู้สึกเขินมากเลยอะทุกคน
ทำไมอ่ะ
ผมโดนล้อ
มุกอะไรของคุณ
<laughs> เออก็โดนล้อไงพูดถูก
อ๋อ คนละล้อ
นี่ไงทุกคนถ้าหมุนไม่ได้แล้วก็ผ้าไปบีบแล้วค่อยหมุนครับ นี่โอ้ดีขึ้นเยอะ เสร็จแล้ว เนี่ยทุกคนเราก็ไม่ต้องขันแน่นมากนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเราแบบขันให้มันแบบแน่นๆนะคะมันจะแบบสำหรับผมมันแบบเรียกไม่ค่อยถนัดนะครับแล้วมันก็ จะแต่ถ้าเราขันให้มันแบบอ่อนๆนะครับมันก็จะมีความลื่นขึ้นนิดนึง
อ๋อคือให้มันแบบให้ล้อมีสเปซให้ขยับใช่ไหมฮะ
ใช่ เนี่ยทุกคนตอนนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนี่อันนี้ก็ออกไปได้เลยนะครับก็คือนี่นายนายมีฉากแค่นี้แหละไปละ
นี่คือบอร์ดครูใช่ไหมครับ
ใช่บอร์ดครูนะครับเพราะว่าเขาสอนดีมากเขาเป็นครู
ใช่เป็นบอร์ดบอร์ดอันแรกของแต่ละคนเราจะเรียกว่าบอร์ดครูเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันเป็นบอร์ดอันแรกที่ทำให้เราเล่นเป็นหรือเป็นบอร์ดอันแรกของเรา
มึงจะไปสอนใคร
<laughs> มาทีละนิดเนี่ยทุกคนตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนี่เราสยามได้เลยนี่ก็คือความยาวสามสิบเอ็ดนะครับส่วน wheelbase ก็ประมาณสิบเจ็ดเลยนะครับทุกคนก็คือผู้ใหญ่ก็เล่นได้ครับบอกเลย
Wheelbase นี่จากตรงไหนถึงไหนครับ
เนี่ยจากนี่ถึงนี่ฮะ
โอเคครับ
โหดีมากเลยทุกคนก็ความสวยนี่ผมก็แบบ ผมให้ผมให้ เก้าจุดห้า นะครับทุกคนแล้วก็มีเว้าตรงนี้ด้วยนะครับสี่จุดเลย
โอ้อย่างดีครับ
โอ
เอาไว้ทำอะไรครับที่ว้าวๆอันนี้ครับ
้ มีเว้าก็คือเวลาสมมุติแบบเวลาเราเลี้ยวแบบฟืดหรือ snap อะไรอย่างเงี้ยมันจะกินบอร์ดใช่ไหมแต่ถ้ามีเนี้ยความกินบอร์ดเนี่ยมันก็จะน้อยลงหรือไม่มีเลยก็ว่าได้นะทุกคนลองเล่นก่อนก็แล้วกันจะได้แบบให้คุณผู้ชมเขารู้ feel ไงว่ามันเป็นยังไง
โอเคครับไป
เดี๋ยวไปดูกันก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะไป วู้ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองกันแต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับทุกคนนี่อุปกรณ์ safety ต้องมี
ปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ
ใช่โอเคไป
เดี๋ยวไปลองดูกันครับว่า sixty-six ลายกัปตันเนี่ย มันจะดีแค่ไหน
โคตรลื่น เนี่ยทุกคนก็บอกเลยว่ามันดีมากเลยนะครับแล้วทุกคนก็คือแบบว่า feeling มันก็จะแบบว่าเลื่อนๆเหมาะกับการเป็นซิกซิกนะครับส่วนตรง grip tape ก็คือแบบกระดาษทรายมันแบบหนึบเท้าดีฮะก็ของใหม่มันก็จะแบบกระดาษทรายก็จะหยาบๆเงี้ยแล้วมันดูฮะไม้มันดูแข็งแรงมากครับทุกคนส่วนความสวยนี่ผมก็ให้ไปสัก เก้าจุดห้า นะครับทุกคน
เก้าจุดห้า เลยเหรอ
ใช่นะเพราะว่า
ชอบตรงไหนมันนะครับ
ชอบตรงแบบลายตั้งแต่ตรงข้างหลังมันไล่ขึ้นมาแบบมันแบบมันดูเข้ากันได้ดีฮะทุกคนนี่
แล้ว grip tape ด้วยใช่ไหม grip tape มันดูแบบว่า
ใช่คลิปเทปที่
ดุอ่ะมันดูแบบดำดุแบบ
ดุดัน
ใช่
แล้วแต่อันนี้นะครับข้อเสียก็คือมันอาจจะยังเป็นแบบ bushing ของผู้ใหญ่อยู่นะเพราะอันนี้มันแบบว่าความแข็งนะครับก็คือ แปดสิบหก เอ นะครับถ้าเป็นเด็กก็อาจจะต้อง
ใช่ ของเลบอนน่าจะอ่าโหข้อมูลทำไมข้อมูลแน่นจัง
เจ็ดสิบแปด
<laughs> ใช่ของเด็กน่าจะประมาณเจ็ดสิบแปดนะเพราะว่าการโยกเนี่ยมันยังแข็งมันเลยทำให้เราเมื่อกี้ carve ยังไม่ค่อยได้ใช่ไหมคิว
ใช่ครับไม่ได้เลย
แต่เวลายืนเป็นไงมั่นคงไหมตอนนี้
มันคงครับเพราะมันดูแข็งแรงแบบอย่างดีเลยนะทุกคนโอเคฮะ
โอเคครับ
โอเคแล้วใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกริ่งวัดแหม Ikq LeBron FamilyFun นะครับแล้วบอกเลยฮะสำหรับวันนี้เรา สวัสดีครับ บ๊ายบาย